หากบอกกล้าใส่เก็บไว้ให้ลูกเดินลา วัดเขาใหญ่มา บอกว่าคุณลุงบอกให้ อายเสียหักแล้วอย่าให้เสียความตั้งใจ ยิ้มรับของขวัญคนไทยก่อนลาใจไปชั่ว ชีวิต สร้อยทองเส้นนี้ บ่มีสิทธิ์เป็นของมัน มอบเป็นของขวัญ ช่วยงาน กระเป๋าหนึ่งใบ จากไป สู้งานอีกที กลับบ้านวันนี้ อายบ่มี น้องยืน
มึงเอาจกมาอย่างมันแหงแพงอยู่
ไม่ยัง
กูเก็บเงินอยู่3 ปี สว่ากูที่ได้สอยเส้นนี้
รู้จักบาทสู
กูตั้งใจว่ากลับมา กูสิเอาไปเป็นของขวัญให้กับคนที่กูรักที่สุด
อุ้ยท้องอีหลีสู
เพื่อนเอ้ย กูว่ามึงไปแสดงความยินดีกับเขาซะ ความหักที่ดีนั่น มันคือการให้ มึงหักเขา มึงกับปล่อยเขาไปให้คน ไปเจอกับคนที่เขาหัก สอยทองเส้นนี้ มึงเก็บไว้ มึงเอาไปให้เขาก็ได้ มึงเสือกูโหลดกูผ่านมาก่อนแล้ว
มึงเสียกูโลด
เออ
คันเขาว่าใส่เขาก็ใส่ลูกเขาใส่ดอก
แสดงว่า สอยทองเส้นนี้
มึงเก็บเงินโดนป่านใดเนี่ยฮะ
3 ปีบนนี้มึง
3 ปี ปาด3 ปีจังจะได้เส้นทองเส้นเดียว
ซับปกูบอกมันเลี้ยง
มึงกับเบิ่งเขาตี เขาเพียบพร้อมซ้ำใด กูว่า มึงไปแสดงความยินดีกับเขา เอาสร้อยทองไปแสดงความยินดีกับเขาซะ
ไปโลดไปโลดมึงเสียกูเลย
เสือกูโหลด ไป ทำใจดีๆเพื่อน
บอกมึงอย่าป่ากูได้ไหม
เอาแม่ไทยแขกท่านไหนล่ะแม่
บอกมากกูกับอีโตนโมอยู่ดิ
เอาปี
จนมันจะเก็บก็ได้แต่ละบาท
ว้าย บักนกมาจากกรุงเทพ
สร้อยทองเส้นนี้เก็บเงิน3 ปีจึงได้ ซื้อมาเก็บไว้ เพื่อเป็นของมันผู้สาว ด้วยคำสัญญา ลางานกลับมาบ้านเฮา น้ำตาพังยาว ได้ข่าวว่าน้องแต่งงาน หัวใจ สถาน อายมาบ่ทันใจเจ้า สัญญาหาเขาจบตอนน้องเข้าพาขวัญ อายกลืนน้ำตา เข้ามาเป็นแขกช่วยงาน สร้อยที่เตรียมมัน หอบมาเป็นของขวัญแทนใจ หากบอกกล้าใส่เก็บไว้ให้ลูกเดินลา วัดเขาใหญ่มา บอกว่าคุณลุงมอบให้ อายเสียหักแล้วอย่าให้เสียความตั้งใจ ยิ้มรับของขวัญคนไทยก่อนลาใจไปชั่ว ชีวิต สร้อยทองเส้นนี้ บ่มีสิทธิ์เป็นของมัน มอบเป็นของขวัญ ช่วยงาน กระเป๋าหนึ่งใบ จากไปสู้งานอีกที กลับบ้านวันนี้ อายบ่มีน้องยืน ส่งทาง สร้อยทองเส้นนี้บ่มีสิทธิ์เป็นของมัน มอบเป็นของขวัญ ช่วยงานแล้วอายสิหนี กระเป๋าหนึ่งใบ เอาไปสู้งานอีกที จากบ้านวันนี้ อายบ่มี น้องยืนส่งทาง
ปล่อยเขาไปซะเพื่อน ไป ปล่อยเขาไปได้ดีซะ
เอา
มาเด้อขวัญเอ้ย
เอาผูกใส่ละหมอสูตรหมอขวัญมาเนี่ย
เราลาลา
เอาน้อยน้อย
หนังลงลา
โอ้ ยข้าตั้งแต่หักแต่เอ็ดแต่เอ็นแพ้ไปสวด
ว่ากูแหกยังไงซัวกูสิได้ออกกูกินเหล้าเบิดสามกลมเราเนี่ย ไหนผู้ไหนตายก็
โอ้ ย เขาแต่งงานเขาแต่งงาน
โอ้แต่งงาน
เออ
เห็นนี่เจสุดดำมันตายแล้ว
ไว้
อีปอบเครื่องแบบคู่
อีปอบพ่อมักตี
โอ้
พ่อ